สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายตั๊ดติดแบงค์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับเป็นฟุตบอลกรีซนะครับซึ่งกลับมาลงสนามฟาดแข้งกันอีกครั้งนะครับเป็นรอบเพลย์ออฟนะครับวันนี้เป็นเกมระหว่างอาริสเจอกับ OFI นะครับคู่นี้แนะนำให้เชียร์เจ้าบ้านอาริสนะครับทั้ง2ทีมนั้นในฤดูกาลปกติแต้มเท่ากันเลยนะครับมี 3-4 แต้มเท่ากันนะครับแต่วันนี้ผมเชื่อว่าอาริสได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับเล่นในบ้านน่าจะอาศัยความได้เปรียบเอาชนะ OFI ไปได้นะครับเนื่องจากว่าเจ้าถิ่นนั้นแนวรุกดูดุดันกว่านะครับเรทคู่นี้เปิดมามี2ราคาให้เชียร์นะครับก็คือครึ่งลูกบวกน้ำกับครึ่งครบลูกลบน้ำนะครับซึ่งผมแนะนำให้ไปในเรทครึ่งลูกบวกน้ำนะครับมองว่าลิสนั้นน่าจะเบียดเก็บชัยชนะเหนือ OFI ได้ไม่ยากนะครับดังนั้นวันนี้เชียร์อาริสไปนะครับในฟุตบอลกรีกนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับฝากไว้กดแชร์ด้วยนะครับท่านใดสนใจรับฟังทัศนะดีๆแบบนี้เข้ามาฟังได้ทุกวันนะครับคืนนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ